ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับมาเจอกันกับผมนายทีในช่องเกษตรทุเรียนจันทบูรณ์นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาอัปเดตให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ ว่าทุเรียนแปลงนี้นะครับอายุสามปีสองเดือนนะครับที่จะทำให้เขาติดดอกออกลูกปีนี้นะครับ ว่าสถานการณ์ในสวนเป็นยังไงมั่งครับ ครับก็จะพาเพื่อนๆไปชมไปชมกันได้เลยนะครับไปครับ ครับนี่คือสถานการณ์ในสวนนะครับ ในช่วงเวลาบ่ายสามโมง เศษๆนะครับ นะครับก็จะพาเพื่อนๆไปชม ต้นทุเรียนนะครับหลังจากที่เรากักน้ำงดน้ำมาสี่วันนะครับครับก็จะพาเพื่อนๆมาดูสภาพต้นสภาพใบแล้วก็ภายในทรงพุ่มภายในกิ่งนะครับว่า มีดอกให้เราเห็นมั่งหรือยังนะครับครับหลังจากที่เรากักโศกไปสี่วันสี่วันนะครับใบก็สลดแล้วก็ในวันที่ห้าเราก็ได้เข้าน้ำกระแทกน้ำไปนะครับในครั้งแรกนะครับปริมาณน้ำก็จะ เข้าน้ำในครั้งแรกก็จะเยอะหน่อยนะครับ การให้น้ำเข้าน้ำกระแทกน้ำหลังจากที่เรางดน้ำมานะครับเข้าวันแรกนะครับ วันแรกนะครับเราจะให้ ในปริมาณ สามเท่าตัว ใน ใน ปริมาณน้ำปกติที่เราให้นะครับครับสมมติสมมติว่านะครับเราให้อยู่ ครึ่งชั่วโมงนะครับ หลังจากที่เรางดน้ำมาแล้ว หลังจากใบสลด วันที่สี่วันที่ห้าเรามาเข้านะครับก็จะให้ อยู่ที่ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับนะครับ ปกติเราให้อยู่สมมุตินะครับปกติเราให้อยู่ที่ครึ่งชั่วโมงนะครับเราจะมาเข้าครั้งแรกหลังจากงดน้ำมา สามเท่าตัวก็คือ ชั่วโมงครึ่งนะครับชั่วโมงครึ่งนะครับก็จะเว้นไปนะครับก็จะเว้นไปสองวันแล้วก็ มาเข้าอีกทีนะครับก็จะเป็น ให้เวลาปกติ คือครึ่งชั่วโมงนะครับ นะครับ ก็จะทำไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับสองวันมาให้น้ำทีสองวันมาให้ทีจนกว่าดอกเรา มาพอใจเต็มต้นนะครับเราถึงจะ มาให้น้ำเป็นวันเว้นวัน นะครับ นะครับ พาเพื่อนนะครับมาดู ต้นนี้นะครับ สภาพใบเขาก็ หลังจากที่งดน้ำไปเข้าน้ำนะครับสภาพใบก็ ในส่วน ในส่วนทิศเหนือ ทิศเหนือนะครับ สภาพใบครับทิศตะวันออกก็นี่ครับ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับทางนี้นะครับสภาพใบก็ยังเขียวเข้มดีอยู่นะครับ พาเพื่อนๆมาดูทาง ทิศใต้นะครับทิศใต้นะครับก็จะ ใบเริ่มจะถอดสีนะครับเพราะว่าช่วงนี้แดดร้อนมากนะครับนี่ครับ ให้เพื่อนดูสภาพใบก่อนนะครับ นี่ครับใบเริ่มถอดสี ตรงกลางใบจะเริ่มมีสีเหลืองๆครับนี่นะครับ นี่ทิศใต้นะครับ ก็จะเริ่ม อ่าเหลืองๆถอดสีนะครับนี่ครับ มาทางทิศตอนออกฝั่งนี้เขาก็ นี่ครับยังเขียวเข้มดีอยู่นะครับ นี่ครับ มาครับก็จะพาเพื่อนมาดูนะครับว่า อ่า หลังจากที่เรากักน้ำแล้วก็เข้าน้ำมามีตุ่มตาดอกฟอร์มตาดอกมาให้เราเห็นไหมครับ นะครับ อขอบอกก่อนนะครับทุเรียนเล็กนะครับอา อายุสามปีนะครับ ก็จะออกดอกยากนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับก็จะดื้อๆหน่อยนะครับเพราะว่าเขายังเป็นเด็กนะครับครับแต่ถ้าเป็นทุเรียนอายุ สี่ถึงห้าปีก็จะออกง่ายนะครับนะครับให้เพื่อนๆมาดูฟอร์มตาดอกนะครับ นะครับนี่ครับฟอร์มตาดอกออกมานะครับก็จะมีอ่า เป็นแหลมๆอ่า เป็นแหลมๆก็มีนะครับนี่ครับ นี่นะครับเป็นแหลมๆนะครับ นี่ครับแหลมๆเหมือนแขนงนะครับอ่าก็จะมี นะครับเป็นกลมๆนะครับก็มีนะครับ นี่ครับ นี่ครับก็จะเป็นแหลมๆนี่ครับจะเป็นใบก็มีนะครับนี่ อ่าส่วนตรงนี้นะครับนี่ครับ ก็จะเป็นกลมๆนะครับกลมๆเหมือนไข่ปลาตาปูนะครับในลักษณะนี้นะครับก็จะลุ้นอ่ากลายเป็นดอก อ่าได้นะครับส่วนอ่า ลักษณะนี้นะครับก็ แหลมๆนะครับถ้า ถ้าเราอ่าลดน้ำเยอะเกินเกินจนเกินไปปริมาณน้ำเยอะจนเกินไปนะครับ ส่วน ฟอร์มตาดอกนี้ครับก็จะ กลายเป็น แขนงหรือใบได้ในลักษณะนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับเพราะว่าใน สองวันที่ผ่านมานะครับเราให้ให้น้ำ เยอะเกินไปนะครับเพราะว่า เพราะว่าแดดร้อนจัดนะครับแดดร้อนจัดนะครับเรา save ใบป้องกันใบ เพื่อที่จะ ป้องกันใบไหม้นะครับเราก็เลยเพิ่มปริมาณน้ำไปนะครับ ส่วนตาดอก ฟอร์มตามมาก็จะมีเป็นลำแหลมนะครับนี่ครับ เป็นลำแหลมให้เราเห็นเป็นบางต้นนะครับนี่ นะครับ หลังจากที่เราให้น้ำไปวันนั้นนะครับอ่านับมาจากวันนี้ ถึงวันนี้ก็ผ่านไปได้สองวันนะครับ เรายังไม่เข้าน้ำครับเราจะประมาณ สามถึงสี่ วันเราถึงจะเข้านะครับเพราะว่า เราป้องกันไม่ให้ นี่ครับ ฟอร์มตาดอกที่เป็น แหลมๆนะครับมันจะเป็นใบนะครับ เราก็จะ ถ้าเรางดน้ำนะครับ แขนงหรือฟอร์มตาดอกแบบนี้นะครับก็จะ ม้วนขมวดกลายเป็นดอกได้นะครับนี่ครับ นี่ก็จะมี เป็นบาง ตุ่มบางดอกนะครับนี่ครับก็กลมๆอยู่นะครับ กลมๆอยู่นะครับถ้าเมื่อไหร่เราเพิ่มปริมาณน้ำเข้าไปนะครับให้น้ำมากไปกว่านี้นะครับ นี่ครับจากกลมๆก็จะแหลมกลายเป็นใบได้นะครับทุกคน นะครับก็จะอยู่อยู่กับขึ้นอยู่ปริมาณน้ำนะครับ นี่ครับมาดูข้างบนกันนะครับ นี่ครับสำหรับกิ่งด้านบนนะครับก็จะมี นี่ครับ เป็นตุ่มตาปลาตาปูนะครับไข่ปลาตาปู ประมาณนี้นะครับกลมๆนี่แหละครับให้เราเห็นนะครับนี่ นี่นะครับพอลุ้นพอลุ้นเป็นดอกนะครับส่วนนี้ ก็จะกลายเป็นแขนงนะครับ นะครับ ในช่วงนี้เรา เราจึง ถอยน้ำนะครับหรืองดน้ำไปก่อนนะครับนะครับเพราะว่า ให้ ฟอร์มตาดอกที่จะเป็นแขนงนะครับ ให้กลายเป็นดอกนะครับ โดยการเรา ลดปริมาณน้ำลงหรืองดน้ำไปประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับนี่ครับ นี่ครับก็มีฟอร์มตาดอกเริ่มมาให้เห็น บ้างนะครับนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆไปดูอีกต้นอื่นบ้างนะครับ นะครับสำหรับ ต้นที่ใบ เขียวเข้มนะครับเขียวเข้มดีนะครับนี่ครับ ส่วนมากนะครับฟอร์มตาดอกจะออกมาดีนะครับเพราะว่าสภาพใบเขาสมบูรณ์เขียวเข้มดีนะครับ ส่วนบางต้นที่ ไม่เขียวเข้มดีหรือยังแก่ไม่ดีนะครับใบนะครับเขาก็จะ ดอกออกค่อนข้างยากหรือไม่ออกเลยนะครับแต่นี่ครับ นี่คือ แดดจัดครับโดนแดดนะครับก็จะมีสีเหลืองนะครับ ใบเริ่มถอดสีเริ่มซีดนะครับนะครับนานๆไป ถ้าเราถ้าทุเรียน ดินแห้งอากาศแห้งจะเกินไปนะครับถ้าเรายังไม่ให้น้ำ ถ้าเราทิ้งน้ำไปนานๆนะครับ นี่นะครับใบก็จะ ไหม้ได้นะครับ ส่วนตรงกลางใบก็จะไหม้ได้นะครับ นี่ครับส่วนต้นนี้นะครับก็จะมี นี่ครับ ครับส่วนต้นนี้นะครับก็จะเริ่มมี จะมืดๆนะครับทุกคน นี่ครับส่วนต้นนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นแหลมๆจะเป็นแขนงเหมือนกันนะครับเพราะว่า เราเมื่อสองวันเราให้น้ำเยอะจะเกินไปนะครับเพราะว่าป้องกัน ใบไหม้นะครับเซฟใบนะครับ นะครับแต่ก็ยังพอมีตุ่ม ฟอร์มดอกตุ่มตาดอกให้เราเห็นมั่งนะครับนี่ครับ นี่ครับเราก็ไม่ คาดหวังอะไรมากครับสำหรับทุเรียนเล็กนะครับ ออกดอกมามั่งหรือออก หรือไม่ออกออกมาบ้างนะครับไม่ถึงกับเยอะก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า เป็นทุเรียนเล็ก ฝึกหัดสอนให้เขามีดอกในปีแรกนะครับนะครับ ครับปีหน้าเขาถึงจะออกอดีนะครับ ปีนี้เราถือเป็นการฝึก ให้เขาออกดอกไปในตัวนะครับ อ่าถามว่าอ่า เพื่อนๆบางคนอาจจะถามว่าเอ๊ะ เอาดอก ไวไปไหมต้นยังเล็กอยู่นะครับอ่าก็ก็ไวไปนะครับสำหรับที่จะทำให้เขา มีดอก ภายในอายุสามปีนะครับ ต้นนี้ยัง ยังไม่มีฟอร์มตาดอกเยอะเท่าไหร่นะครับ อ่าครับเดี๋ยวพาเพื่อนมาดูโซนนี้บ้างนะครับนี่ครับก็มาดูต้นนี้มั่งนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นี่ครับ ตามจริงเขาก็มีฟอร์มตาดอกมานะครับนี่ ฟอร์มตาดอกมานะครับนี่ก็จะ อ่า นี่เป็นฟอร์มตาดอกมานะครับนี่นี่นี่อ่าคือสาเหตุเป็นอย่างนี้ก็คือปริมาณน้ำเยอะไปนะครับนี่ครับก็จะ จากเขาจะจากเขาเป็นกลมๆไข่ปลาตาปูมานะครับ พอ ได้น้ำมากก็จะ กลายเป็นแขนงในลักษณะนี้นะครับ นะครับ ครับไม่เป็นไรครับแต่เราก็จะ ถอยน้ำหรืองดน้ำไปก่อนนะครับนะครับ ไอ้ที่แหลมๆ ในลักษณะนี้นะครับก็จะขมวดกลายเป็นดอกได้นะครับอ่าเหมือนช่อนี้นะครับนี่ นี่เลยครับเหมือนช่อนี้นะครับนี่ครับก่อนหน้านี้เขาก็จะเป็นแขนงมานะครับ แหลมๆแล้วก็ อ่าเขาก็จะขมวดกลายเป็นดอกนะครับตรงนี้นี่ครับ แต่ก่อนเป็นแขนงมานะครับนี่ครับ แล้วก็มากลายเป็นดอกนะครับ นี่ครับสำหรับต้นนี้นะครับ นี่ครับก็จะมี ตุ่มตาดอก ก็เริ่มมาให้เห็นนะครับ นี่ครับอย่างนี้นะครับนี่ นี่ก็ใช่นะครับตาดอกนะครับ นี่ครับ อ่า ถ้าเป็นตาดอกเป็นดอกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะเป็นอ่ากลมๆกลมๆเหมือนไข่ปลาเหมือนตาปูนะครับเพื่อนๆ นี่ นี่ครับ นี่ก็ใช่ครับนี่ นี่คืออ่า นี่คือฟอร์มตาดอกนะครับ นี่ครับก็จะเป็น ฟอร์มตาดอกนะครับ นี่ครับอ่าพอมีป่าปลายนะครับ กิ่งด้านบนนะครับนี่ก็ใช่นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับนี่ก็ นี่ครับก็คือฟอร์มตาดอกนะครับในลักษณะนี้ นี่ครับตอนนี้ ลักษณะนี้ก็คือปริมาณน้ำยังเยอะไปนะครับ นะครับเราต้อง อถอยน้ำนะครับ นะครับ ปริมาณน้ำเยอะไปนะครับนี่ครับ ตุ่มตาดอกออกมาก็ ออกจากค่อนข้างแหลมๆนะครับแหลมๆนะครับ นะครับถ้าเป็นแหลมๆลักษณะนี้นะครับก็จะกลายเป็นใบนะครับ นะครับเรา ในระยะนี้นะครับเราก็จะ ลดปริมาณน้ำลงนะครับ ครับมาดูอีกต้นนะครับ ครับต้นนี้สภาพใบทางนี้นะครับก็ ก็จะมีอ่า อ่า เป็นสีเหลืองนะครับเนื่องจากโดน โดนแดดนะครับนี่ครับช่วงในช่วงที่เรางดน้ำนะครับ ครับ ครับต้นนี้ อ่าเขามี มีจำนวนดอกนะครับนี่ครับช่อดอก ในช่วงที่เรายังไม่กักน้ำครับเขาจะมีดอกออกมาก่อนมีอยู่ อ่ามีอยู่พอพอประมาณนะครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับในช่วงที่เรายังไม่ได้กักน้ำนะครับเขาออกมาก่อนนะครับนี่ นี่นะครับ นี่ครับโตประมาณนี้นะครับอ่ามะเขือพวง จะเข้ามะเขือพวงใหญ่นะครับในในรุ่นนี้นะครับ นี่ครับ อ่าหลังจากที่เรากักน้ำไปนะครับก็จะมีรุ่นน้องตามมานะครับนี่ นี่ครับกิ่งนี้นะครับก็จะมี นี่ รุ่นน้องตามมานะครับนี่ครับ ก็จะออกอ่า อ่าฟอร์มตาดอก นี่ครับจะออกแหลมๆนิดนึงนะครับนี่ครับไล่ขึ้นมานะครับ นี่ครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่เลยครับ นี่ครับก็จะเป็นรุ่นน้องนะครับออกมา นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับออกมาให้เราเห็นต้นนี้นะครับอ่าถ้าต้นไหนอ่าเขาได้ออกดอกนะครับเขาจะมีเขาก็จะอ่าดึง ดอกรุ่นน้องออกตามมานะครับ นะครับถ้ามีดอกรุ่นพี่นะครับดอกรุ่นน้องก็จะตามมาอย่างง่ายนะครับสำหรับ ทุเรียนเล็กนะครับ จะว่าทุเรียนสาวก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าแค่สามปีเองนะครับ มากิ่งด้านล่างนี่ครับ นี่ครับ ครับมากิ่งด้านล่างนี่ครับก็ นี่ครับที่โคนกิ่งก็จะมี ฟอร์มตาดอก ให้เห็นบ้างนะครับ ครับไล่ขึ้นมานะครับ นี่ครับ ฟอร์มตาดอกมาค่อนข้างเยอะสำหรับต้นนี้ครับต้นที่มีดอกนะครับ นี่เลยครับ นี่ครับก็เป็นฟอร์มตาดอกเยอะนะครับสำหรับต้นนี้ นี่ครับ นี่ก็คืออดอกรุ่นแรกนะครับ ที่เรายังไม่กักน้ำ นะครับ พอมีดอกอออกมารุ่นแรกนะครับ เรากักน้ำ เพื่อจะเพื่อที่จะเอาดอกอีกนะครับ ถ้ามีดอกรุ่นแรกนะครับ ดอกรุ่นน้องก็จะตามมาดีนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็นะครับฟอร์มตาดอกก็จะเป็นอ่า นี่ครับแหลมๆเหมือนกันครับนี่ครับก็จะเป็นแขนงเป็นใบเหมือนกันนะครับ นะครับ สำหรับอ่า การ อ่าที่จะทำให้เขาออกดอกนะครับอ่าการ เราต้องสังเกตแม่นยำนะครับ การกักโศกว่าสภาพต้นเรา มันโศกใบสลดอ่าไหมแล้วก็ การเข้าน้ำครั้งแรกนะครับ ครั้งหนึ่งทั้งสองนะครับ ต้องเป๊ะต้องแม่นนะครับ ครับสำหรับต้นนี้นะครับก็ นี่ครับก็มีให้เห็นมากนะครับ ครับสำหรับโซนนี้นะครับพาเพื่อนๆมาชม โซนนี้บ้างนะครับ นี่ครับสำหรับต้นเล็กๆนะครับ ก็ยังอ่า ออกออกมาครับออกมาจริงครับก็จะเป็นนี่แขนงซะ ซะเยอะนะครับนี่ครับเป็นแขนงนะครับ นะครับข้างบนก็ไม่มีนะครับ นะครับ ครับก็จะพาเพื่อนๆมาดูอีกอ่าต้นเล็กๆสำหรับต้นนี้นะครับ นี่ครับก็ ออกดอก ค่อนข้างดีนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นดอกในชุดที่ยังไม่ได้กักน้ำนะครับ แล้วในชุดที่กักน้ำแล้วนะครับเราก็เข้าน้ำ นี่ครับก็จะมีฟอร์มตาดอกมา อ่าสำหรับต้นนี้นะครับนี่ครับค่อนข้างที่จะ อ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับฟอร์มตาดอกมาลักษณะนี้นะครับนี่ นี่นะครับ ครับนี่จะเป็นดอกอชุดแรกนะครับ นี่ครับชุดที่สองก็ตามมา ชุดที่สองก็ออกมาดีนะครับสำหรับต้นที่เคยมีดอกก่อนหน้านี้นะครับ นี่ครับชุดที่สองก็ นี่ครับตามออกมาดีนะครับ นี่ กิ่งนี้นะครับ นี่ครับชุดที่สองก็ออกมาดีนะครับนี่ครับ นี่นะครับ ครับมาดูกิ่งด้านบนครับ กิ่งด้านบนก็พอมีนะครับ นี่ครับ นี่นะครับกิ่งด้านบนก็พอมีนะครับ ครับก็ถือว่านะครับอ่าดอกฟอร์มตาดอกก็ อ่าที่เป็นดอกชัดๆนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ อ่า สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นนะครับนะครับ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน นี่ครับ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับต้นเล็กๆอ่าต้นนี้ อ่าทรงลักษณะนี้นะครับนี่ครับ ก็จะออกดอกดีนะครับนี่ นี่ครับนี่คือดอกชุดแรกนะครับนี่ชุดสองเขาก็ตามมาครับนี่ ชุดสองเขาตามมานะครับนี่ครับ นี่ครับชุดสองก็ตามมา ชุดสองตามมาดีนะครับสำหรับนี่ครับต้น ที่เคยมีดอกก่อนหน้านี้นะครับ นี่ครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับอ่าเดี๋ยวผมก็จะค่อยๆมาอัปเดตส, สภาพดอก ว่าจะมีอดอกเพิ่มไหมนะครับสำหรับ แล้วสำหรับไอ้ที่เป็นแขนงนี้นะครับก็จะกลับมาเป็นดอกไหมนะครับนะครับ กับส่วนอย่างนี้ครับเขาก็ ลักษณะนี้ก็จะ ถ้ามีการ ในลักษณะนี้ครับก็ ถ้าเราคุมคุมปริมาณน้ำนะครับ นี่ครับกลมๆในลักษณะนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นดอกอ่านะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับ สวัสดีครับ